สวัสดีค่ะทุกคนกวางเองนะคะ คลิปนี้นะคะก็มาพบกับฟิปฟิปฟิป <laughs> ออกเสียงผิดจังหวะ <laughs> fifty facts about me นะคะ ก็คือ ห้าสิบ เรื่องที่เกี่ยวกับกวางนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่อาจจะรู้และยังไม่รู้นะคะ เริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ กวางชื่อกวางนะคะ Channel กวางนะคะ ชื่อว่าลูกกวางนะคะ มาจากกวางเนี่ยเป็นคนที่ทำค่ายอาสาบ่อยนะคะ ในตอนเรียนก็คือแบบเวลาทำค่ายกวางก็จะใช้ชื่อว่าลูกกวาง บางคนก็จะเปลี่ยนชื่อไปเลยอะไรเงี้ย หรือบางคนก็อาจจะแบบใช้ชื่อตัวเองแต่ว่าเติมชื่อมาจากเติมหน้าเติมหลังอะไรเงี้ย ซึ่งกวางก็เติมชื่อตัวเองเป็นลูกกวางค่ะแบบพี่ลูกกวางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ น่ารักดีนะคะ ก็เลยตั้งเป็นชื่อ channel ตัวเองนะคะ ว่าลูกกวางนั่นก็คือที่มานะคะ ข้อที่สองนะคะ กวางเกิดวันที่หกตุลาคมนะคะพศขอไม่บอกแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะรู้ว่าอายุเท่าไหร่ <laughs> ก็แต่ก็น่าจะเดากันได้ใช่ปะ ข้อที่สามนะคะ กวางมีพี่ชายหนึ่งคนนะคะ จะบอกว่าทุกคนเนี่ยรู้น้อยมากแม้กระทั่งคนรอบข้างอ่ะอาจจะแบบคิดว่ากวางอ่ะมีน้องมากกว่ามีพี่ใช่ปะ หลานสาวอ่ะ <laughs> ที่เป็นผู้ชายอ่ะ เออ ที่เห็นกันในคลิปแบบหลายๆคลิปมาก่อนหน้านี้ หรือว่าที่เห็นกันในโซเชียลอ่ะ นั่นคือหลานกวางนะคะ ซึ่งเป็นลูกของพี่ชายกวาง คือกวางกับพี่ชายห่างกันมากนะคะ เกือบสิบปี ข้อที่สี่นะคะ กวางมีตาสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ซึ่งกวางอ่ะไม่ได้ใส่คอนแทคนะคะ เห็นปะ สีน้ำตาลอ่อนแบบธรรมชาติเลยนะคะ ไม่ได้ใส่คอนแทค คือจะมีคนทักเยอะว่าใส่คอนแทคลายอะไรคะอะไรอย่างเงี้ย เวลาลง story หรือว่าลงคลิปอะไรเงี้ย ก็จะบอกว่าสีตาจริงๆนะคะ เนี่ยสีแบบเนี้ยประมาณนี้แหละ คือเป็นคนตาสีน้ำตาลอ่อนนะคะ แต่ตอนนี้แสงมันน้อยอะไรเงี้ย อาจจะเห็นประมาณนี้ ข้อที่ห้านะคะ กวางสูงหนึ่งร้อยหกสิบนะคะ ข้อที่หกนะคะ กวางเป็นแฟนคลับพี่เอกนะคะ พี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์อย่างเหนียวแน่นเลยนะคะ คือเป็นแฟนคลับที่แบบคอยเปย์แล้วคอยสนับสนุนแบบผลงานที่พี่เขาออกมา ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาที่พี่โฆษณาแล้วก็จะแบบไป support ในเรื่องของสินค้าที่เขาโฆษณาอะไรอย่างเงี้ย กวางตามพี่เขามาตั้งแต่กวางอยู่ปีหนึ่ง ตอนนี้กวางจบมาสองปีก็ประมาณหกปีนะคะ คือสำหรับกวางอะกวางว่ามันไม่นาน เพราะว่าพี่เขาอะอยู่มานานกว่านั้นแล้วใช่ปะ พูดแบบพี่เขาแก่แล้วเลยอะ คือพี่เขาอะทำมานานกว่านั้นอีก ซึ่งกวางก็มาตามในยุคแบบยุคหลังแล้วอะ เออ ช่วงหกปีหลังแล้วอะ ที่กวางชอบอะไม่ใช่แบบว่าเป็นเพราะชอบตามกระแสนะคะ กวางชอบทัศนคติเขาอะ พี่เขาเป็นคนที่ทัศนคติที่ดี แล้วก็เหมือนแบบคอยให้แง่คิดตลอดแบบไม่ใช่แค่เล่นเกมไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พี่เขาเป็นคนที่แบบแบบ cast เกมเก่งด้วย แล้วก็แบบพลังบวกเยอะอะ เออ กวางชอบดูอะไรที่แบบมีพลังบวกนะคะ มันทำให้แบบเออเรารู้สึกดีอะข้อที่เจ็ดนะคะ กวางเรียนจบแล้วนะคะ จากคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ ข้อที่แปดนะคะ กวางไม่ดื่มกาแฟนะคะ เพราะว่าเวลากวางกินกาแฟอะ กวางจะท้องเสีย หนักมากนะคะ ปกติถ้าเรากินกาแฟเราต้องตื่นแล้วเราต้องมี energy ใช่ปะกลายเป็นว่ากวางจะเพลียไปเลยเพราะว่ากวางต้องเข้าห้องน้ำบ่อยนะคะ ถ้าให้เลือกได้นะคะ เครื่องดื่มกวางก็จะเลือกเป็นโกโก้กับชาเขียวนะคะ ที่จะแบบชอบมากๆเลยสองอย่างนี้ ข้อที่เก้านะคะ กวางทำตาสองชั้นมานะคะ ตอนนี้คือทำมาได้หกเดือนแล้วก็เข้าที่แล้วนะ สวยเลยอะเอาจริงสวยเลยธรรมชาติมาก เหมือนไม่ได้ทำเออ เหมือนไม่ได้ทำ สวยมากจริงๆตอนนี้คือเพิ่งหกเดือนก็คือเข้าที่แล้วแหละ ก็ไปดูคลิปกันได้นะคะ แล้วก็ข้อที่สิบนะคะ กวางเป็นคนที่ชอบแต่งตัวแนวเซ็กซี่นะคะ เนี่ยอย่างเสื้อกล้าม เสื้อขอบ คือที่กวางแต่งตัวเซ็กซี่ไม่ใช่เป็นเพราะกวางชอบโชว์หรือว่าอยากโชว์หรืออะไรนะคะ แต่คือมันเป็นรสนิยมความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ คือกวางอะรู้สึกว่ากวางแต่งตัวแบบนี้แล้วมันเหมาะกับกวางอะแค่นั้นเอง ไม่ได้แบบอยากโชว์หรือว่าอยากอวดหรือว่าอยากให้ใครมา เออเข้าใจใช่ไหมคะ แบบกวางแต่งแล้วกวางมั่นใจอะเวลากวางถ่ายรูปหรือว่าชีวิตปกติอะเออกวางจะแบบใส่เสื้อผ้าที่มันแบบพอดีตัว แล้วก็แบบรัดรูปอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ากวางเป็นคนที่แบบว่าตัวใหญ่นิดนึงใช่ปะแบบมีหน้าอกมีสะโพกอะไรอย่างเงี้ย เวลาเราแต่งตัวที่มันแบบเป็นเสื้อ oversize หรือว่าแบบตัวใหญ่ๆอะมันทำให้กวางยิ่งดูอ้วนนะคะ กวางก็เลยไม่ชอบก็แค่นั้นเอง ต่อไปข้อที่สิบเอ็ดนะคะ กวางไม่ชอบใส่คอนแทคเลนส์นะคะ เพราะว่ากวางอ่ะเป็นคนที่ตาแห้ง มันจะเคืองตา มันต้องหยอดตาตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะใส่ของแพงหรือของไม่แพงหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะคะ กวางก็จะใส่แต่แบบช่วงที่ออกงานหรือว่าถ่ายงานอะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งแบบในชีวิตนี้คือใส่น้อยมากๆนะคะ ข้อที่สิบสองนะคะ คือกวางเนี่ยเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือนะคะ คือทุกคนก็น่าจะรู้แหละ เออ เพราะว่าก็เห็นหลายคลิปแล้วที่กวางแบบแนะนำหนังสือที่กวางอ่านอะไรเงี้ย กวางคิดว่ามันน่าจะแบบสืบทอดมาจากพี่กวางอะที่เป็นพยาบาลที่อยู่นาน อันไม่ใช่พี่แท้ๆนะคะ แต่เป็นญาติกันอะ เออแบบลูกพี่ลูกน้องอะไรเงี้ย หรือไม่ก็แบบจากคนรอบข้างอะเขาชอบอ่านหนังสือหรือเปล่า มันอาจจะเป็นอิทธิพล ซึ่งกวางก็เออเป็นคนชอบอ่านหนังสือไปด้วยเลย หนังสือที่กวางอ่านก็เป็นหนังสือทั่วไปนะคะ ไม่ใช่หนังสือเรียนนะคะ หนังสือเรียนนี่ก็คือแบบพักก่อน <laughs> ก็ไม่ได้ชอบมากเท่าไหร่เหมือนกันนะคะ <laughs> ข้อที่สิบสามนะคะ อุ้ยสิบสาม แต่ชูสิบสอง สิบสามนะคะ คือกวางเนี่ยเป็นคนรักน้ำ รักปลา รักซากุระนะคะ <laughs> คือกวางเป็นคนรักธรรมชาตินะคะ เป็นคนชอบธรรมชาติ ชอบอยู่กับธรรมชาติ ต้นไม้ท้องฟ้า ดอกไม้ อะไรเงี้ย กวางจะอิน แล้วกวางจะชอบมาก ชอบไปอยู่ตรงจุดนั้น แบบสวนสาธารณะ อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าแบบอยากจะชวนกวางไปเที่ยวที่ไหนสักแห่ง คือก็ชวนกวางไปสวนสาธารณะก็คือที่สุดแล้ว <laughs> จริง คือกวางแบบไปเดินเล่นสวนสาธารณะนี่คือแบบชอบมาก อย่างตอนที่กวางอยู่กับพ่ออะไรเงี้ย พ่อกวางจะชอบพาไปวิ่งที่สวน ไปเดินที่สวนอะไรเงี้ย แล้วกวางก็ชอบมาก อินมาก แล้วพ่อก็จะปล่อยให้กวางอยู่คนเดียว <laughs> ใช่ เพราะกวางจะอิน แล้วกวางก็จะทำอะไรไปเรื่อย เดินดูนั่นดูนี่ไปเรื่อย เออ คือแบบเป็นคนชอบมากนะคะ ข้อที่สิบ สี่นะคะ สิบสี่นะคะ คือกวางเป็นคนที่หลงทางเก่งมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่จำทางไม่เก่งเลย ถ้าแบบถามทางกวางหรือให้กวางนำทางนะคะ ก็คือหลงไปพร้อมๆกันเลย ถ้าให้ดูแผนที่อ่ะ กวางดูไม่ออกนะ กวางต้องแบบตั้งจิตตั้งสมาธิพักหนึ่งเลยในการที่จะดูแล้วก็แบบมันอยู่ตรงไหน มันอยู่มุมไหน มันอยู่ทิศไหนอะไรเงี้ย คือกวางเป็นคนงงทิศหลงทิศมาก คือถ้าให้กวางเป็นคนนำทางอ่ะ คือกวางจะนำไปเรื่อยเลยนะ กวางไม่เคยนำไปในทิศทางที่มันถูกต้องอ่ะ เออ คือกวางจะแบบเดินไปตามที่ใจฉันต้องการอ่ะ <laughs> ซึ่งมันก็คือการหลงอ่ะ แล้วก็แบบเดี๋ยวหลงไปมันก็เจอเองอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะ ความคิดกวางนะ กวางแทบจะไม่ไปไหนเองเลยอ่ะ คือถ้าไปก็คือเพื่อนจะต้องแบบบอกทางแบบละเอียดแบบตึ๊ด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 เลยอ่ะ ขึ้นตรงนี้อย่างนี้อย่างนี้รถสายนี้ไปตรงนี้ตรงนี้ลงตรงนี้ต่อตรงนี้แบบโหต้องบอกแบบละเอียดเลยอะว่าเป็นแผนผังแบบตึ๊ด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 ลิสต์มาเลยอะเออคือต้องละเอียดมากซึ่งแต่กวางไปไหนมาไหนคนเดียวได้นะคะแต่ว่ามันต้องละเอียดอะถ้าจะแบบให้กวางไปเองอะข้อที่สิบห้านะคะคือกวางเป็นคนมีปัญหากับคำว่าถนนอะกวางอะออกเสียงคำว่าถนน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  ไม่รู้มันออกถูกหรือเปล่าถนนใช่ปะเนี่ยกวางมีปัญหาคือกวางรู้สึกว่ามันขัดเวลาพูดอะกวางออกเสียงไม่ได้ซึ่งคนรอบข้างก็จะแบบทักบ่อยมากแบบฮะอะไรคือถนนอะไรอย่างเงี้ยถนนก็คือทางข้ามอะทางข้ามทุกคนทางทางข้ามอะทางรถทางที่รถขี่อะเออซึ่งกวางแบบจะออกเป็นถนนอย่างเงี้ยเหมือนขนุนอะเออก็รู้สึกว่ามันคล่องปากมากกว่ากับคำว่าถนนอะถนนมันแปลกอะเออกวางอะไม่เคยรู้ตัวเลยว่ากวางออกเสียงผิดจนแบบโตมาแล้วมีคนทักบ่อยอะว่าแบบอะไรคือถนนพออยู่กับกวางไปนานเขาก็เข้าใจว่าอ๋อมันคืออันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเออไปข้ามถนนอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งแล้วกวางเป็นคนพูดเหน่อเกี่ยวไหมไม่น่านะแล้วก็กวางเนี่ยไม่ข้ามถนนเองนะคะก็คือกวางไม่เก่งในเรื่องของการข้ามถนนนะถึงแม้ว่าจะมีทางม้าลายก็ตามกวางจะเลือกขึ้นสะพานลอยมากกว่าให้เดินไปเลยอะเออยกเว้นว่าจะแบบไม่มีรถจริงๆอะกวางถึงจะกล้าข้ามถึงแบบมีรถใกล้ๆเงี้ยกวางก็จะแบบชั่งใจอยู่พักนึงว่าแบบจะข้ามดีไหมจะยังไงเป็นคนลังเลมากในการที่จะข้ามถนนนะคะต่อไปข้อที่สิบหกนะคะคือกวางเป็นคนที่ไม่ชอบจิ้งจกมากๆเลยนะคะถ้ามันผงกหัวเมื่อไหร่อ่ะคือกวางแบบเตรียมวิ่งเลยอ่ะมันจะกระโดดอ่ะใช่ปะมันชอบมากระโดดมาเกาะเราอ่ะชอบเจอมันร่วงลงมาใส่อย่างเงี้ยกวางก็เลยกลัวหรือเปล่าอาจจะใช่แต่กวางไม่ชอบมากๆเลยอ่ะกวางกลัวหมดเลยจิ้งจกตุ๊กแกไอ้ตุ๊กแกมตัวน้อยๆอ่ะกลัวมากกวางกลัวทุกอย่างกวางกลัวไอ้พันเนี้ยมากเลยกวางเคยทะเลาะกับมันอ่ะกวางอ่ะเปิดประตูห้องมาเจอมันอยู่หน้าห้องใช่ปะกวางก็เลยวิ่งลงมากวางอยู่ชั้นสี่ทุกคนตอนนั้นที่กวางเรียนที่มหาลัยอ่ะกวางก็เลยกระโดดวิ่งออกมาแล้วน้องมันก็วิ่งตามกวางลงบันไดลงมาตามกวางทุกคนจนถึงชั้นหนึ่งอ่ะกวางแบบจะเอายังไงก็คุยกับจิ้งจกอ่ะจะเอายังไงจะตามทำไมอะไรอย่างเงี้ยแบบน้องมันวิ่งตามกวางทุกคนแต่ชั้นสี่จนถึงชั้นหนึ่งอะคิดดูดิวินาทีนั้นคือโคตรกลัวตามทำไมอะรู้ว่ากลัวก็ยังจะตามอีกอะไรอย่างเงี้ย เดินตามทำไมวะ เดินตามทำไมหึหึ ทำไมต้องเดินตามกันด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย เนี่ยเมื่อกี้เราลงบันไดก็ลงเพราะเราพอเราหยุดก็ก็หยุดนะเดี๋ยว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 เถอะ มีครั้งหนึ่งที่คือตอนหอเก่ากวางอ่ะมันจะมีหน้าต่างอยู่ตรงหัวนอนใช่ปะแล้วน้องเขาไปเกาะอยู่ตรงหน้าต่างแล้วกวางปิดไม่ได้อ่ะแล้วกวางพูดกับน้องเขาแล้วว่าให้ไปไปได้แล้วอ่ะน้องเขาก็ไม่ยอมไปอ่ะแล้วกวางก็แบบไม่รู้จะทำยังไงจนกวางต้องโทรเรียกให้คนมาไล่ออกไปอ่ะไม่งั้นกวางไม่กล้านอนอ่ะเออกวางแบบไม่ยอมนอนแน่นอนอ่ะเพราะว่าน้องเขาก็ไม่ยอมออกอ่ะแล้วให้ทำยังไงอ่ะแล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งคือกวางเปิดประตูประตูห้องมาแล้วกวางเจอน้องเขาอะอยู่ตรงตู้เสื้อผ้ากวางปิดประตูห้องแล้วกวางก็บอกว่าถ้ากลับมาต้องไปนะ ทุกคนกวางเป็นหนักมากจริงกวางไม่ชอบเลยอะไปซื้อของก่อนให้อยู่ในห้องไปก่อนเลยแต่พอกลับมาแล้วน้องเขาก็ไปนะคะก็เป็นอันว่าน้องตัวนี้คุยง่ายนะคะแล้วคือเนี่ยเพื่อนรอบตัวกวางก็จะรู้ว่ากวางอะกลัวจิ้งจกมากเวลาไปบ้านเพื่อนใช่ปะแล้วแบบเพื่อนก็จะบอกว่ามึงตรงนี้มันจะมีนะอะไรเงี้ยมึงระวังนะอะไรอย่างเงี้ยเอออย่ากรี๊ดนะอะไรอย่างเงี้ยเออคือแบบกลัวตัวนี้มากข้อที่สิบเจ็ดนะคะคือกวางเป็นคนที่ซุ่มซ่ามมากนะคะแต่ว่าเป็นคนซุ่มซ่ามที่ไม่ได้ทำข้าวของพังเสียหายนะแต่เป็นคนซุ่มซ่ามที่ทำตัวเองเจ็บตัวเอาเข่าไปชนเอาศอกไปกระแทกบางทีก็ชอบทำอะไรให้มันตัวเองมันเจ็บตัวก็คือเข่ากวางเงี้ยก็คือจะมีรอยช้ำได้แบบหายสักพักนึงก็จะมาใหม่แขนก็จะหายสักพักนึงก็จะมาใหม่แบบบางทีก็จะมาโดยที่ไม่รู้ตัวว่าเอ้าไปโดนอะไรมาเออคือโดนอะไรไปเรื่อยว่าเป็นคนที่แบบทำตัวเองเจ็บตัวบ่อยมากนะคะเป็นคนซุ่มซ่ามชนิดที่แบบว่าถ้าเพื่อนบอกว่ามึงตรงนั้นหลุมกวางก็จะตกหลุมไปเลยเข้าใจปะคือกวางเป็นคนที่เหมือนจุดโฟกัสกวางน้อยมั้งโฟกัสแค่ตรงๆอย่างเงี้ยเออทำให้รอบข้างกวางอะไม่ได้โฟกัสอะแล้วพอไปไหนกับใครคือทุกคนต้องเหมือนคอยระวังให้กวางมึงตรงนั้นตรงนี้ระวังแล้วกวางก็จะโดนถ้าเขาพูดว่าระวังปุ๊บกวางจะโดนทันทียกเว้นว่าเขาจะดึงกวางไว้นะคะกวางก็เลยจะไม่โดนแล้วก็ข้อที่สิบแปดนะคะกวางเป็นคนที่จำชื่อคนไม่เก่งนะคะแล้วก็จำหน้าคนไม่เก่งนะคะเพราะว่ากวางเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบมองหน้าใครนะคะก็คือถ้าไม่สนิทอ่ะกวางก็จะไม่ค่อยชอบมองหน้าเขาอ่ะเออเพราะแบบรู้สึกเกรงใจอ่ะที่จะมองกวางจะใช้เวลาในการจำคนแบบ สองสาม ครั้งขึ้นไปอะไรเงี้ยสองครั้งบางทีกวางก็จำไม่ได้ต้องสาม สี่ ห้าครั้งขึ้นไปเลยก็กวางจะจำได้อะเออต่อไปข้อที่สิบเก้านะคะกวางเป็นสายมูนะคะซึ่งเป็นสายมูในในทางที่แบบเข้าวัดทำบุญปฏิบัติธรรมสวดมนต์นั่งสมาธิทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาเป็นสายแบบนั้นนะคะเขาเรียกว่าสายมูปะซึ่งเราก็มีมูบ้างนะแบบว่ามูแบบพวกสร้อยข้อมือพวกอะไรอย่างเงี้ยที่แบบช่วยในเรื่องของงานในเรื่องของเงินอะไรก็มีบ้างค่ะแต่ก็แบบไม่ค่อยได้ใส่อยู่ดีเป็นมูที่แบบว่าไม่ได้แบบเสียเงินเยอะเสียเงินเสียทองไปกับสิ่งนั้นนะคะเชื่อเออแล้วก็ทำแค่นั้นนะคะเออมันก็ทำให้สบายใจขึ้นอะประมาณนั้นข้อที่ ยี่สิบนะคะ คือกวางเป็นคนไม่ชอบอยู่แล้วก็ไม่ชอบไปที่ที่คนเยอะๆนะคะ เวลาอยู่คนเยอะๆแล้วมันกินพลังงานเราเยอะอะคืออย่างที่รู้ใช่ไหมว่ากวางเป็นคนที่แบบโฟกัสแค่จุดเดียวอะแล้วถ้าแบบคนเยอะอะมันต้องแบบเหมือนโฟกัสหลายจุดอะแล้วมันก็แบบมันทำให้เราเหนื่อยเราล้าเวลาเจอคนเยอะๆอะไม่รู้ดีกว่าไม่ชอบในการที่ต้องแบบกับคนเยอะๆนะคะ มันเหมือนกับเราเสียพลังงานไปเยอะอะมันทำให้กวางเบื่อเวลาอยู่กับคนเยอะๆอะไม่รู้ดิเป็นเป็นแบบนี้แหละ ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ กวางชอบสีเหลืองนะคะ คือทุกอย่างรอบตัวกวางคือถ้าเลือกได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ แต่ว่ากวางอะไม่ชอบใส่เสื้อผ้าสีเหลือง ถามว่าชอบสีเหลืองแต่ว่าทำไมถึงไม่ใส่เสื้อผ้าสีเหลืองใช่ปะเพราะว่ากวางอะเป็นคนที่เวลาใส่เสื้อผ้าสีเหลืองแล้วกวางรู้สึกว่าตัวผิวมันซีดอะเหมือนมันทำให้มันดูหมองอะกวางก็เลยเป็นคนที่ไม่ค่อยจะใส่เสื้อผ้าสีเหลืองนะคะ แต่ว่าของใช้รอบตัวหรือว่าของใช้ต่างๆถ้าเลือกได้ส่วนใหญ่จะเป็นสีเหลืองนะคะข้อที่ ยี่สิบสอง นะคะ กวางเป็นคนที่ติดผ้าห่มมากๆนะคะ เวลานอนไม่ว่าจะร้อนหรือหนาวก็คือต้องมีผ้าห่มนะคะ ไม่งั้นก็คือจะนอนไม่หลับ ข้อที่ ยี่สิบสาม นะคะ ก็คือกวางเป็นคนที่เวลาจะทำงานเนี่ย กวางก็คือต้องมีการบิวอารมณ์อะ ต้องแบบทำให้ตัวเองอารมณ์ดีก่อนถึงจะแบบทำงานได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าแบบไม่มีไฟไม่มีพลังจริงๆก็คือจะแบบทำงานไปแบบเอื่อยๆเหมือนเต่าเลยอะเออใช่ ข้อที่ ยี่สิบสี่ นะคะ กวางเป็นคนที่ไม่ชอบการนอนดึกนะคะ แต่ว่าพอโตขึ้นอะเหมือนงานเรามันเยอะขึ้นแล้วเหมือนแบบจำเป็นที่จะต้องนอนดึกอะซึ่งถ้าแบบให้กวางเลือกได้ กวางชอบการใช้ชีวิตในการที่แบบกวางนอนแค่สามทุ่มอะไรประมาณเนี้ย เมื่อก่อนช่วงเรียนกวางจะเป็นคนที่นอนเร็วมาก สามทุ่มไม่เกินสี่ทุ่มก็คือจะหลับแล้ว เพื่อนรอบตัวจะรู้เลยว่าถ้าจะทักหากวางจะถามอะไรงานเกี่ยวกับกวางก็คือ <laughs> ต้องทักมาเร็วๆ ไม่งั้นถ้าคือแบบทักมาดึกก็คือกวางก็ไม่ตอบแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะโดนเพื่อนบ่นตลอดไม่ค่อยตอบแชทเลยอะไรเงี้ย ก็คือกวางหลับนะคะ ข้อที่ ยี่สิบห้า นะคะ กวางเป็นคนชอบกินอาหารเหนือนะคะ แบบน้ำพริกอ่อง ไส้อั่ว แล้วก็มีน้ำย้อยนะคะ เรียกว่าน้ำพริกน้ำย้อยปะ น่าจะเป็นของจังหวัดแพร่หรือเปล่า น่าจะจำไม่ผิด มันหากินยากมากเลยทุกคน พอเรามาอยู่ภาคกลางอะ ถ้ากลับบ้านอะ ก็คือแบบพี่ป้าน้าอากวางนี่จะทำแบบน้ำพริกอ่องให้กินตลอดเลย เพราะเขารู้ว่ากวางชอบนะคะ แล้วก็แบบสูตรของที่บ้านกวางอะ มันจะไม่เหมือนสูตรที่เขาขายแบบของคนภาคกลางอะ ภาคกลางก็คือจะมีเป็นหมูสับ แล้วก็น้ำพริก แล้วก็มะเขือเทศใช่ปะ แต่แบบบ้านกวางเขาจะใส่ไข่ด้วย แล้วมันจะแบบอร่อยมาก นัวมาก ข้อที่ ยี่สิบหก นะคะ กวางมีที่อยู่สองที่นะคะ ก็คือที่สุโขทัยกับที่น่านนะคะ คือที่สุโขทัยเนี่ยเป็นที่ที่กวางโต แล้วก็เรียนที่นั่นนะคะ บ้านจริงๆแบบครอบครัวญาติพี่น้องอะไรเงี้ย เออจะอยู่ที่น่าน ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ กวางเป็นลูกคนเหนือนะคะ ก็คือแม่กวางเป็นคนน่านใช่ปะ แต่ว่ากวางเป็นคนที่พูดเหนือไม่ได้เลยนะคะ ไม่ได้เลยอ่ะ เพราะกวางโตที่ภาคกลาง แล้วก็แม่กวางเขาก็ไม่ได้พูดเหนือใส่กวาง แต่ว่าฟังได้นิดหน่อย ก็คือฟังพอรู้เรื่องนะคะ แต่ถ้าแบบรัวๆมากวางก็จะแบบคิดนิดนึงอะไรเงี้ย อาจจะตอบช้านิดนึงอะไรเงี้ย ข้อที่ ยี่สิบแปดนะคะ กวางเป็นคนที่ชวนคุยไม่เก่งนะคะ ก็คือถ้าแบบต้องอยู่กับกันสองต่อสองอะไรเงี้ยกับคนที่แบบไม่ได้สนิทอะกวางจะชวนคุยแบบเรื่อง topic แบบเรื่องของตัวเอง หรือว่าเรื่องราวในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าก็กำลังพยายามอยู่นะคะแบบพยายามฝึกชวนคุยอะไรเงี้ย แต่ว่ากวางเป็นคนที่รับฟังเก่งนะคะ กวางชอบรับฟัง ถ้าให้เล่ามาแล้วให้กวางโต้ตอบเงี้ย กวางแบบทำได้ดีมาก แต่ถ้าสนิทกันแล้วเงี้ย กวางก็พูดเยอะเหมือนกันนะคะ ก็ต้องมาสนิทกันก่อนนะคะ ข้อที่ ยี่สิบเก้า นะคะ กวางชอบฤดูหนาวมากที่สุดนะคะ เพราะว่าช่วงฤดูหนาวเนี่ยจะเป็นช่วงที่บ้านกวางนะคะ จะไปพักกันที่น่าน แล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่แบบเออมันอบอุ่น แต่มันหนาวอะ งงปะ เออช่วงเวลาที่แบบได้อยู่กันแบบครอบครัว แล้วมันดีมากๆนะคะ พอเราได้ไปน่านมันหนาวจริงๆอะมันดื่มด่ำกับบรรยากาศความหนาวที่มันหนาวจริงๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าปัจจุบันก็คือ แทบจะไม่หนาวแล้วอะ ข้อที่สามสิบนะคะ กวางเป็นคนที่หน้าดุนะคะ กวางรู้ว่ากวางหน้าดุเพราะว่ากวางเป็นคนที่ชอบมองด้วยหางตา อะไรแบบเนี้ย คือมันเป็นบุคลิกที่แบบมันมาตั้งแต่เด็กจนโตอะ คนรอบข้างก็จะบอกว่าเออที่กวางดูดุเพราะว่ากวางแบบชอบมองด้วยหางตาแล้วกวางหน้านิ่ง แต่คือจริงๆกวางไม่ได้คิดอะไรนะคะ กวางแค่มองเฉยๆนะคะ แบบมองแบบ ประมาณเนี้ย แต่คือกวางไม่ได้คิดอะไรนะ เออ กวางไม่ได้คิดอะไรเลย แต่คือกวางเป็นคนหน้าดุ หน้านิ่งเฉยๆ เพราะว่ามันเป็นบุคลิกที่กวางแก้ไม่ได้แล้วทุกคนมันอยู่กวางมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ยี่สิบ กว่าปียังไม่ถึง <laughs> อายุยังไม่ถึงนะคะ เออ มันยี่สิบนิดๆเอง เออ มันแบบอยู่กวางมา ยี่สิบ นิดๆแล้วอะ ก็เข้าใจกวางด้วยนะคะ ถ้าเจอกวางแล้วแบบพี่กวางหน้าดุจังเลยอะ ไม่กล้าคุยด้วยเลยอะไรเงี้ย กวางชิลมากนะคะ ชีวิตจริงกวางแบบอองๆบ้าๆมากนะคะ ข้อที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ก็คือกวางเป็นคนที่ไม่ค่อยเที่ยวนะคะ ถ้าแบบถามเรื่องแผนการเที่ยวหรือสถานที่ท่องเที่ยว ในหัวกวางมีน้อยมาก คลังความรู้ในการท่องเที่ยวกวางมีน้อยมากๆ ก็คือกวางจะไปก็ต่อเมื่อมีคนชวนนะคะ แบบไปนี่กันไหม ไปนั่นกันไหม แล้วกวางเป็นคนไม่วางแผนเรื่องการเดินทางเลย ไม่วางแผนเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวเลย ข้อที่ สามสิบสอง นะคะ กวางเป็นคนที่ค่อนข้างดุ แล้วก็เป๊ะในเรื่องของการทำงานนะคะ ก็คือแบบ เออ ถ้าอยากได้แบบเนี้ย ก็คือต้องได้อะ ถ้าไม่ได้ก็ต้องหา หาทางใหม่อะ อะไรประมาณเนี้ย ไม่ได้แบบตึงเปี้ยขนาดที่แบบว่าต้องได้ขนาดนั้นนะคะ แบบเมื่อก่อนอะเป็น ถ้าไม่ได้ก็คือจะเฟลมาก แต่ว่าเดี๋ยวเนี้ยพอโตขึ้นก็เริ่มแบบยืดหยุ่นตัวเองมากขึ้น แบบเออไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แล้วก็หาทางใหม่อะไรอย่างเงี้ย ข้อที่ สามสิบสาม นะคะ กวางเป็นคนที่พูดตรงมากนะคะ นี่คือคนรอบข้างจะรู้ดี แต่ไม่ได้พูดแรงอะ เป็นคนพูดตรงแบบดีก็ดีไม่ดีก็คือไม่ดี ถ้าปรึกษากวางคือต้องรับให้ได้อะ เออ ถ้ากวางบอกว่าอันเนี้ยดี แล้วกวางก็จะบอกเหตุผล support ไม่ดีกวางก็จะบอกเหตุผล support อะไรเงี้ย กวางจะไม่ใช่คนพูดอ้อมที่แบบคิดว่ามันแบบนี้นะ ต้องแบบละเมียดละไมในการพูดอะ คนฟังมันไม่เข้าใจมันซับซ้อนอะ เออ ความ ความรู้สึกแบบนั้นใช่ปะ คือกวางเป็น กวางไม่ชอบอะไรที่มันซับซ้อน ถ้าพูดกับกวางก็พูดมาเลยตรงๆ ต้องการอะไรจะยังไง คิดยังไงก็แสดงออกแบบนั้น อืม ข้อที่ สามามสิบสี่นะคะกวางเป็นคนที่แบบโรคจิตอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาที่ของใกล้หมดอ่ะกวางจะเป็นคนที่ไม่ใช้มันต่ออ่ะไว้ก่อนพักไว้ก่อนให้อยู่อีกอาทิตย์นึงแล้วกันนะแล้วเราค่อยกลับมาใช้ให้มันหมดหมดไปอะไรเงี้ยเออคือแบบต้องทำใจจากลาทุกคนกวางจะแบบไม่ชอบมากอืมก็คือจะแบบเว้นไว้อีกสักพักนึงนะขอทำใจก่อนว่าแบบจะต้องซื้อใหม่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ของที่ใกล้จะหมดกวางก็เลยแบบมีค่อนข้างเยอะแล้วสุดท้ายก็ต้องทิ้งนะคะเพราะว่าเยอะเกินอะ <laughs> สุดท้ายก็ต้องจำใจจากลากันอยู่ดีเอองงไม่เข้าใจตัวเองเฮ้ยคลิปนี้มีแต่คำว่างงไม่เข้าใจตัวเองเยอะมาก <laughs> ข้อที่สามสิบห้านะคะคือกวางเป็นคนที่ตกใจแรงมากถ้ากวางนิ่งๆอยู่ตั้งใจทำอะไรอยู่มาสะกิดกวางนิดนึงกวางก็สะดุ้งเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้ามาโดนตัวกวางส่วนใดส่วนหนึ่งอะจะตกใจเลยแล้วตกใจแรงมากตกใจแบบชนิดที่ว่าแบบใจสั่นอะมันเกิดจากว่าตอนเด็กๆอะทุกคนประมาณมัธยมต้นอะเออกวางอะ ชอบโดนเพื่อนผู้ชายแกล้งอะเราทำอะไรอยู่ก็มาจีเอวให้เราสะดุ้งอย่างเงี้ยแล้วแบบแกล้งทำให้เราตกใจอะแล้วมันเหมือนแบบเห็นกวางตกใจแล้วมันเหมือนยิ่งได้ใจอะเออมันก็แกล้งกวางอยู่เรื่อยๆทำให้กวางก็แบบเหมือนสะสมความขี้ตกใจอะแล้วมันก็กลายเป็นความขี้ระแวงนะคะแล้วพอโตขึ้นอะกวางก็เลยยังไม่หายอาการที่แบบว่าตกใจง่ายอย่างเช่นแบบอยู่ดีๆก็แบบมีจุดพลุอย่างเงี้ยกวางก็ตกใจแบบแรงเลยแล้วก็ใจสั่นเลยอะไรอย่างเงี้ยมันแก้ไม่หายนะคะแต่ว่าอาการระแวงอะเริ่มเบาลงคือความเด็กอะเอออะไรที่มันสนุกมันก็เล่นกันใช่ป่ะแต่คือมันไม่รู้ไงว่ามันจะต้องแบบฝังใจใครสักคนไปถึงโตอะไรอย่างเงี้ยเรื่องแบบเนี้ยก็ควรที่จะดูแลแล้วก็มีการแบบปลูกฝังเรื่องจิตสำนึกกันตั้งแต่เด็กอืมใช่ข้อที่ยี่สิบหกนะคะกวางเป็นคนไม่ชอบดูซีรีส์หรือว่าหนังรักโรแมนติกนะคะแต่ว่าถ้าเป็นแบบแนวอบอุ่นหัวใจอะไรอย่างเงี้ยอย่าง playlist ใช่ป่ะที่กวางพูดบ่อยๆอ่ะอันนั้นนะกวางดูนะคะเพราะว่ามันไม่ได้รักโรแมนติกขนาดนั้นอะไรเงี้ยถ้าดูก็คือเหมือนจะหลับอ่ะมันง่วงอ่ะต่อไปนะคะข้อที่สามสิบเจ็ดนะคะต่อจากข้อเมื่อกี้เลยก็คือกวางเป็นคนชอบดูหนังผีระทึกขวัญหนังแบบหนังผีหนังระทึกขวัญหนังลุ้นระทึกอะค่ะมันดูมีเรื่องมีราวมันดูมีแบบอดีตปัจจุบันอนาคตมันดูแบบเออยังไงก็ไม่รู้อะเออชอบอะคือเนื้อเรื่องมาดูน่าติดตามอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเป็นคนชอบดูหนังแบบแนวนี้มากกว่าแล้วก็ข้อที่สามสิบแปดนะคะเป็นคนที่ซื้อของใช้ส่วนตัวน้อยมากนะคะแทบจะไม่ซื้อของเลยอะเออเงินส่วนใหญ่ที่หมดก็คือจะหมดไปกับของกินนะคะใช่ของกินเนี่ยคือแบบ number one เลยอะหมดเยอะมากในแต่ละวัน <laughs> ข้อที่สามสิบเก้านะคะกวางเป็นคนที่จัดการความเครียดนะคะโดยการเขียนลงสมุดนะคะ นี่นะคะจะเป็นสมุดบันทึกเล่มน้อยนะคะแล้วก็มีปากกามีอะไรอย่างเงี้ยที่กวางจะแบบพกไว้เขียนนี่กวางก็เขียนไปหมดไปสามเล่มนะคะมันเป็นตารางชีวิตกวางด้วยนะว่ากวางจะเขียนว่าแบบแต่ละวันกวางทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีสติกเกอร์แปะเออร้องห่มร้องไห้อะไรอย่างงี้บ้างเออนิดนึงอะแต่ก็กวางก็แบบไม่ได้เขียนเยอะนะแบบเขียนแค่แบบให้มันกลั่นกรองมาแล้วก็เขียนออกมาเออให้มันให้มันโอเคอะประมาณนั้นกวางทำอีกอย่างก็คือการร้องไห้ออกมาเลยนะคะแบบถ้าเครียดก็คือร้อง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 เลยร้องให้มันหายร้องให้มันเหนื่อยร้องให้มันพอแค่นั้นแหละจบ <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการออกไปดูธรรมชาตินะคะแต่ช่วงนี้ก็คือออกไปไหนไม่ได้เลย เครียดยิ่งกว่าเดิม ข้อที่ สี่สิบ นะคะกวางเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมองโลกในแง่บวกนะคะ แต่แบบไม่บวกเกินความเป็นจริงนะคะ ก็คือจะมองให้มันแบบบวกขึ้นมานิดนึงอะแบบถ้าเจอเรื่องนี้อีกแล้วหรอแบบก็จะมองให้มันเป็นเรื่องตลกไปเลยอะเออช่างแม่งเหอะอะไรประมาณนั้นอะต่อไปนะคะเป็นข้อที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ กวางเป็นคนที่ตรงต่อเวลามากนะคะ คือกวางจะไม่ชอบไปสายหรือไม่ชอบคนที่นัดกับกวางแล้วมาสาย ถ้ากวางจะช้าหรือกวางจะเลทหรือแบบมีอุปสรรคอะไรเข้ามาทำให้มันต้องไปช้ากวางจะแจ้งก่อนทันทีนะคะ เออเนี่ยตอนนี้แบบเราติดตรงนี้อยู่อะเราอาจจะไปช้าประมาณห้านาทีสิบนาทีนะอะไรเงี้ยกวางจะแจ้งก่อนกวางจะไม่ชอบให้เขารอแล้วกวางก็จะไม่ชอบรอมากๆข้อที่สี่สิบสองกวางเป็นคนที่ติดบ้านมากๆนะคะ ก็คือจะไม่ไปไหนเลยถ้าไม่มีคนชวนนะคะ แล้วก็อย่างมากนะคะก็คือเดินออกไปซื้อของกินแค่นั้นเองอืมแทบจะไม่ไปไหนเลยนะคะ ข้อที่ สี่สิบสาม นะคะ ชีวิตปกติกวางอะกวางไม่กรีดตาแล้วก็ไม่ปัดมาสคาร่าประมาณเนี้ยกวางรู้สึกว่ามันใช้เวลาเยอะอะแล้วมันก็เสียเวลากวางก็เลยไม่ค่อยกรีดตาไม่ค่อยปัดมาสคาร่านะคะ กวางทำไม่เก่งด้วยแหละใช่ก็เลยไม่ค่อยทำข้อที่ สี่สิบสี่ นะคะกวางเป็นคนที่กินง่ายอยู่ง่ายเลี้ยงง่ายแล้วก็โตไวด้วยนะคะ <laughs> ใช่ เออ ต่อไปข้อที่ สี่สิบห้า นะคะ กวางเป็นคนที่มี energy น้อยมากนะคะ ปกติคือกวางจะเป็นคนที่ชอบเซฟพลังงานอะกวางจะเป็นคนที่ทำอะไรแบบค่อนข้างจะเอื่อยๆ แต่ว่ากวางทำงานเสร็จเร็วอะงงไหมหรือว่ามันย้อนแย้งกันวะ ข้อที่ สี่สิบหก นะคะ กวางเป็นคนที่ถ้าไม่ได้กินข้าวนะคะ ก่อนที่จะขึ้นรถลงเรือขึ้นเครื่องหรือว่าขึ้นยานพาหนะอะค่ะยกเว้นมอไซค์นะหรือจักรยานจะทำให้กวางเนี่ยมึนหัวแล้วก็อ้วกนะคะ บางทีมันก็ฮึบได้นะ ถ้าแบบไปแค่แบบแป๊บเดียวอะไรเงี้ย มันน่าจะเป็นปกติไหมของร่างกาย ข้อที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ กวางสามารถที่จะทำอะไรคนเดียวได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะไปกินข้าวดูหนังซื้อของ แล้วก็คุยคนเดียวนะคะ กวางทำอะไรคนเดียวเก่งมากนะคะ <laughs> ต่อไปข้อที่ สี่สิบแปด ค่ะ กวางเป็นคนที่ชอบฟังเพลงรักแต่ว่าไม่ดูหนังรักเออใช่ ข้อที่ สี่สิบเก้า นะคะ กวางเป็นคนที่ต้องเก็บที่นอนหลังจากตื่นนอนนะคะ ยกเว้นว่าจะนอนต่อก็คือต้องต้องแบบเอาผ้าปูที่นอนปูทับให้เรียบร้อยจะวางหมอนไว้ที่เดิมอะไรแบบเนี้ย ต้องทำให้มันน่านอนเหมือนเดิมอะค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ ห้าสิบ นะคะ คือรักแรกของกวางนะคะ เขินเลย <laughs> รักแรกของกวางนะคะ เขาเป็นผู้ชายที่เขาชอบผู้ชายนะคะ แต่ว่าถามว่ากวางรู้ กวางรู้ไหมกวางรู้นะคะ ว่าเขาชอบผู้ชาย เพราะว่าเขาชัดเจนมาตั้งแต่เด็กแล้วอะเออว่าเขาก็ชอบผู้ชายเขาเป็นแบบเนี้ยเออ แล้วกวางก็ยังจีบเขาอยู่นะคะ ก็ยังจีบเขาแล้วก็นั่งเรียนข้างกัน แล้วก็แบบคอยส่งของขวัญให้เขาบางทีก็เขียนแบบในกระดาษว่ารักนะอะไรเงี้ยให้เขาแล้วแบบเขินอะเออแล้วก็ยังแบบโทรคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่ตอนตอนเด็กๆคือแบบว่าจะมีแบบที่แบบว่าโปรโทรฟรีตอนดึกๆใช่ป่ะแล้วก็ยังแบบว่าแล้วก็รอที่จะโทรหาเขาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็คุยนะคะทุกคนเขาก็คุยกับกวางตามเทศกาลอะไรเงี้ยกวางก็แบบให้ของขวัญเขาปีใหม่ วาเลนไทน์หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเรานั่งเรียนด้วยกันตลอดอะเออเขาก็รับนะเขาก็ไม่เคยปฏิเสธอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้รับรักกวางนะคะทุกคนกวางก็รู้ตัวของกวางอยู่แล้วว่าว่ามันอะเป็นไปไม่ได้แต่ว่าเราอะก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะก็คือเราคือเราก็ยังนั่งคุยกันนั่งเรียนด้วยกันไปกินข้าวด้วยกันได้ทำอะไรด้วยกันได้อะไรเงี้ยค่ะแม้ว่ามันจะแบบไปด้วยกันไม่ได้ก็จริงอะแต่แบบว่าในระหว่างทางอะไรเงี้ยมันน่ารักมากนะคะประมาณนั้นนะจบไปแล้วนะคะทุกคนกับ fifty facts about me นะคะ fifty facts about me นะคะก็นั่นแหละก็ได้รู้จักกวางกันมากขึ้นนะคะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้กวางด้วยนะคะติดตามครบทุกช่องทางด้วยนะแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย